ดีนะมันคนเป็นผีไม่มาแต่ละ
ลุง ลุง <laughs> ไม่เอาอยากได้เหรียญแล้วเรียกเหรียญสามมัน
ถ้าเกิดเธอ ถ้าเกิดเขานั่นอ่ะ เธอก็ไปก่อนเลยนะ
มันตายแล้ววิ่งต่อได้
ไม่ต้องห่วงเขา ไม่ได้เธอห้ามตายคนเดียวเกม
ไม่ออกมันไม่มีทางออก
ไงออกกันเต็มเลย
ไม่ออกนั้นจบเกมแล้วมั้ง
แต่มันก็ต้องออกทางเดิมดิ
ยังตกใจหมดเลย
Never, never be the last group.
น้องนี่คือ
น้องตายแล้วไปนานแล้ว ตั้งแต่ด่านแรก สงสารน้องว่ะ
Alright guys, what's the point?
เมย์แต่ง
น้นนาวนี่ไม่ไหวเลย
แต่งมาสวยเลยอะเมย์ ไม่แหละออกทั้งขาว อยากให้แม่ดูที่บ้านแล้วแบบ ลูกสาวอยากให้ป้าดู
โอ้ยแจกน้ำด้วย
เห็นจริงๆหรือเปล่าอุ้ยน้องเสียดายน้องเมย์ว่ะอดกินน้ำฟรีเลย